ทจปทชวนแม่พ่อมาร่วมล้อมวง
ผมอังสิทธิ์สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ข้อมูลของครัวเรือนตามเกณฑ์ชี้วัดความจำเป็นชั้นพื้นฐานซึ่งเราจะมีอาสาสมัครเป็นผู้จัดเก็บกรมการพัฒนาชุมชนครับได้รับมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทยให้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือข้อมูลจปฐทั่วประเทศนะครับยกเว้นกรุงเทพมหานครซึ่งข้อมูลจปฐนั้นเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญยิ่งครับในการจัดทำแผนต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผนงานโครงการทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค สถาบันการศึกษาเอกชนนะครับและองค์กรปกครองท้องถิ่นเพื่อนำไปสู่การยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับซึ่งการจัดเก็บครั้งนี้นะครับก็ทุกคนก็ทราบดีครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนซึ่งก็จะมีสภาพัฒน์เนี่ยครับได้นำข้อมูลของจปฐเป็นบริการร่วมด้วยเขาเรียกว่าข้อมูล ที พี แมป ซึ่งได้พุ่งเป้าไปสู่คนที่ต้องการรับความช่วยเหลืออันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญซึ่งในปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ได้มีการจัดเก็บ ห้า ด้าน สามสิบแปด ตัวชี้วัดนะครับก็ได้แก่ด้านสุขภาพด้านมาตรฐานความเป็นอยู่ด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจและด้านคุ้มครองทางสังคมและมีส่วนร่วมก็คนที่จัดเก็บครับไม่ใช่ใครครับก็คือคนที่ท่านใกล้ชิดอยู่ในพื้นที่ของท่านนะไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้นำอช นะครับอสมผู้นำกลุ่มต่างๆรวมถึงพี่น้องพนักงานของเราครับที่อยู่ในพื้นที่ของท่านก็จะไปสอบถามโดยใช้เครื่องมือก็ได้แก่โทรศัพท์มือถือนะครับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตซึ่งก็จะจัดเก็บตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้วก็เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนฮะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนเลยครับได้ให้ข้อมูลที่เป็นจริงเพราะการที่เรามีข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ยเราทำให้เราได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดเกาได้ถูกที่คันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญชวนนะครับทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยสามารถที่จะได้รับการแก้ไขปัญหาเป็นการค้างค้างอยู่เราก็จะให้หน่วยงานต่างๆเขามีแผนการต่างๆเอ๊ะท่านมีปัญหาด้านสุขภาพท่านมีปัญหาด้านการศึกษาด้านสถานที่อยู่อาศัยหรือด้านอื่นๆนะครับที่อยู่ในส่วนทั้ง สามสิบแปด ตัวชี้วัดของเราเนี่ยเราก็จะเข้าไปดำเนินการได้ในอนาคตก็ขอความร่วมมือนะครับตั้งแต่มกราคมนะครับจนถึงเมษายนเป็นต้นไปก็ขอขอบคุณครับ